เดินไปก่อนเพื่อนแล้วนะทุกคนนะ เราต้องส่งน้องให้ถึงรถก่อนนะทุกคน
ขอลายเซ็นหน่อยค่ะ ให้น้องหน่อยสิน้องเกิดวันนี้
ไหนครับคนไหนครับพี่
คนนี้ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปน้องก่อนเร็ว
น้องด้าถ่าย
ด้าถ่ายกับ
กับ
ถ่ายกับน้องเต้ก่อน เออหนุ่มยืนตรงนี้หลบยืนนี่แหละ หนึ่งสอง หนึ่งสองโอเคสวยงาม
โอเค เอาด่วนๆเลยครับด่วนๆเลยทุกคน หนึ่งมองกล้องมองกล้องหนึ่งสองสาม โอเค น่าสวัสดีครับลูก น้องเต้ขึ้นรถแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยว บังนุชเดี๋ยว คิดถึงบันนะ ไอ้นุชขึ้นรถเลย เอา5 วิ5 วิ5 4 3ไปเลยนุช <laughs> เต็มแล้วนั่งหลังกระบะ โอเค โอเคครับ
นี่ผมปฏิบัติหน้าที่ หลังมานะ
ไปแล้วนะครับน้องเต้กลับแล้วนะครับทุกคน แอดเป็นกาดจำเป็นให้นะครับไปกาดจำเป็นให้น้องดอย ขำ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  นะครับช่วยๆกันนะครับทุกคนเพราะว่า
บ๊ายบายครับลูกอ้าว มารถ ใครขับ อ๋อ <laughs> ให้แม่ขับเปล่า ฮะเดี๋ยวฟันผุเด้อกินแต่ลูกอม
เดี๋ยวผมค่อยติดต่อ ในไลน์มา
ได้ครับลูก น้องวาง น้องวางบอกน้องดิฟก็ได้น้องดิฟมีบ้านเขียวแม่อยู่ใส่ไซส์อะไรนะ วางเอ้ยใส่ไซส์อะไร ไม่ใช่ไซส์ชุดฮูดอ่ะ โอ้โห <laughs> มันใส่ไซส์อะไรไม่รู้แล้วแม่จะจัดชุดให้ยังไงเนี่ยหัวจะปวดสวัสดีครับ เออ ขอชุดฮูดแม่แต่ไม่รู้ไซส์ เออ วางเอ้ย ไป bye bye หน่อยลูก เออ ชุดปกติเลยไซส์ L ไปแล้ว เตไปไหนวะเนี่ย ไหนบอสแจ้ไปไหน อ๋อ ไปทางรถอ่ะไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่ปอนไปถามบอสแจ้ก่อนว่า